ดัดเนี่ยจริงๆเขามีไว้กันโจร
ครับ
เออแต่เนี้ยโจรบุก
โจรมาเอาเหล็กดัด
โจรมาเอาเหล็กดัด
อ่า
สาวเขาเห็นเดินไปที่ที่นู่นที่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 จะไปเอาอ่ะ
ครับ
แล้วก็เขาก็มามาบอกมาให้ไปดูสิ มาก็ไปดูโอ้ยกำลังโผนกันเลยฉันก็ไล่ไปเอาเขาไปเก็บ
อืม
ของเขาจะเอาไปทำไม
อืม
แล้วก็มันไม่ฟังมันบอกว่าเดี๋ยวเอาจะไปขายจะไปซื้อยาเขาว่า
อืม
เขาก็
คนในซอยอย่างนั้นน่ะ
เนี่ย แม่งถอดมากองขยะ เปิดหน้าต่างให้ด้วยครับ
อ๋อมันก็เหมือนว่าเป็นช่างอ่ะคนทั่วๆไปที่ก็เป็นช่างใช่ไหมเออใช่ไหม
เออ แม่งถอดมากองไม่อยู่
อันนี้เหรอนี่เขาถอดเป็นคนถอดเหรอเขาถอดเหรอเนี่ย
เขาถอดเออ
เออ
ใครคุณจะไปถอดทำไม
เออ ฮะ ใครถอดเนี่ย
ก็ไอ้โจนั่นแหละ
โจรถอดแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยเขา เขาหวังดีหรือเปล่าช่วย
หวานจริง
งานฟรีลงแข่งหรือเปล่า อะ
เออ
อันนี้โจรถอดเหรอ
ใช่ถอดมากองเตรียมขน
เฮ้ยถอดจากฝ้าหรือถอดจากไหน
ใช่ถอดจากฝ้า
เอาฝ้า
ฝ้าแม่งหายไป
ฮะ ฝ้าใครเรือ โอ้โหอะไรวะ
เออถอดไป
อ่ะตัดสายไฟด้วย สายไฟราคาดีพี่ เดินมาหมดแล้วไฟตัดหมดแล้ว
เดี๋ยวจะเดินใหม่แล้ว
โอ้ ตรงไหนบ้านของแก้ว อ๋อข้างหลังข้างหลังก็บ้านอ๋อของพี่หมดเลยเหรอข้างหลังก็ใช่เหรอ กี่หลังเนี่ย นี่เลยเหรอพี่โจ โอ้โห ไม่มีคนอยู่
ยังทำไง
เออ ทำอยู่
อืม เฮ้ยเก็บฟางทำอะไรทำได้ที่ฝ้าอยู่ก่อปูนเห็นไหม
อืม
ก่อไม้ยื่นปูน
อืม
ก่อปูน
อืม
ปูน
อืม
พอดีกล้องกล้องวงจรปิดที่ตรงรถมันเด้งขึ้นมา ว่ามีคนผ่าน สองคนผู้ชายผ่านไป หนูก็เปิดกล้องดูเลย แม่ว่าให้ไปดูดิสงสัยเดินไปไม่รู้ว่าเดินไปทางบ้านเช่าเราหรือว่าเดินเข้าไปข้างในบ้านนู้น
อืม
สุดซอยอ่ะ
ครับ
ก็แม่เขาก็เลยเข้าไปดู
อืม
ก็นั่นแหละก็เห็นเขาถือออกมาน่าจะ น่าจะเตรียมของไว้แล้วค่ะเพราะว่าเขามัด มัดเพื่อแบบยกอ่ะ
ครับ
ค่ะเขาก็ยกผ่านไปเนี่ยเดินเดินผ่านหน้าบ้านไปหนูก็โผล่ไปพอดีก็บอกว่าเอาของเขาไปไหนบ้านนี้เขามีเจ้าของ
อืม
เขาก็บอกว่าไม่มีหรอกบ้านร้างเขาว่างี้
อืม
ค่ะเขาก็ยกไปมีเหล็กดัดกับมุ้งลวดอะค่ะเอาไป
อืม อ่ะมากัน
สองคนค่ะ
สองคน อ๋อ แล้วมะมะตอนที่มะเดินไปเดินไปเห็นโจรกำลังขนเลยเหรอ
กำลังขนหิ้วแบกมาบอกเขาเลยไปใกล้ไกลกันแค่เนี้ย
บอกเขาเลยเหรอ แล้วแล้วไม่ไม่กลัวเขาทำร้ายเอาเหรอครับ
ก็ตอนนี้ไม่กลัวเลย
ไม่ตอนที่ไปไปบอกเขาอ่ะ
แบบ อ๋อก็ก็เห็นเขาขนก็ กลัวเขาจะขนออกมาบอกให้วางไว้วางไว้ เขาก็ไม่ไม่วางเขาก็บุกออกมาเลยเขาเปิดประตูออกมาเลย
ไม่ได้สนใจเราเลย
ไม่สนอ่ะพอเขาหันหน้ามาบอกว่าจะเอาไปขายเขาบอก
อ๋อแต่แต่สองคนนี้เขาก็รู้จักมะอยู่
รู้เลยแหละ
เขารู้อยู่คนในพื้นที่นี่วะ
เจอกันทุกวันเจอกันเรื่อยเลย
อ๋ออ๋อก็เลยไม่เกรงไม่กลัวว่าเขาจะทำร้ายไม่ใช่คนในนอกพื้นที่
ไม่กลัวไม่กลัว จ้ะ
และคนนอกพื้นที่ถ้าเราไปเจอโจรนี่เขาน่าจะทำร้ายเรานะ
ต้องต้องดูไกลๆเลยอย่างนั้น
อ่าอ่า
เสียวกัน
อ่าแต่เขาก็ไม่ฟังเลยเนาะ
ตอนนี้ไม่ฟังเลย
ครับน่า
เขาหิ้วกันไปตามกันไปเลยอ่ะ
สิ่งคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาบอกเอาไปซื้อยาเสพติดเหรอ
น่ะเขาเขาเขาบอกว่า จะไปซื้อยากินเขาบอก
ยาอะไรหมายความยา
ไม่รู้ว่ายาอะไรเขาบอกไปซื้อยากิน
อืม
ไอ้คนคนหน้าพูดนะ
อ่า
คนเดินหน้า
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบ
อ๋อวัยรุ่น
วัยรุ่น
อืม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 ก็บอกว่าไปซื้อยากินโอ้มันหาซื้อง่ายขนาดนั้นเนาะ
ยี่สิบได้ อ่า เขาไม่สนใครหรอก
ครับ
ตอนนี้เขาจะ นึกเขาจะเอาที่ไหนเขาเอาทั่วหมดอ่ะเขาหมดหมดไปหลังนู่นหลังนึงแล้วหมดไปแล้ว
สองคนนี่นะ
นั่นแหละเขาไปรื้อหมดไปหลังน่ะ
ครับ อืมเราเน็ต
เขาไม่เกรงใจใครหรอกเขาเออเขาบอกเขาไม่กลัวใคร
ไม่เกรงใจเลย ครับ อ่ะอยากจะฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเมืองหน่อยครับ ให้มาดูแลในความปลอดภัยในสิทธิ์
ก็อยากจะให้มาดูแลให้หน่อยเพราะมันเยอะเหลือเกิน คนติดยา
อืม
แถวนี้เยอะแล้วก็ไม่เกรงกลัว
แต่นี้ตำรวจไม่เคยมีมานะ
เป็นยังไงครับเจ้าของบ้านครับเห็นภาพเหตุการณ์แล้วรู้สึกยังไงกับการที่ติดเหล็กดัด
อ๋อ เหล็กเด็กเหล็กดัดเนี่ยจริงๆเขามีไว้กันโจร
ครับ
เออแต่เนี่ยโจรผมอะ
โจรมาเอาเหล็กได้
โจรมาเอาเหล็กดัด
อ่า
<laughs> ผมว่ายังดีนะที่น้องเขาอะ
ครับ
ไม่ได้
เออเหตุการณ์แล้วน้องเขา
เป็นห่วง
เออเป็นห่วงแล้วก็ ส่งข้อมูลมาให้
ครับ
ผมก็เลยรีบวิ่งมาดูครับ
อืมครับ
ครับผม
อ่าอยากจะฝากอะไรถึง เจ้าที่ตำรวจบ้านเมืองอะไรยังไงบ้างครับในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในเขตซอยชุมชนอะไรเงี้ยครับ
ก็จริงๆอ่ะตรงเนี้ยเรายังไม่เคยมาอยู่ แต่ว่าพอเราเข้ามาสัมผัสเนี่ยคือเพื่อนบ้านค่อนข้างดี แต่ว่าพอตกกลางคืนเนี่ยมันค่อนข้างเงียบ
ครับ
ก็อยากฝากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเจ้าหน้าที่ตำรวจนะช่วยกันมาดูแล แล้วก็ให้บริการประชาชนใน ซอยเนี่ยจริงๆมันเป็นซอยของเมืองนะมันเจริญมาก แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูเนื่องจากมันเป็นซอยตัน เขาอาจจะขับแล้วเลยผ่านไปซอยอื่นเสมอ
อืม
ซอยนี้มันจะมีบ้านอยู่ไม่กี่หลัง แต่มันก็คือประชาชนที่ เสียภาษีที่ควรจะ มาดูแล
อืม
ให้ครบให้ทั่วถึงครับ
เห็นเขาบอกกลางคืนมามีดกบงเด็กแว้น เพียบเลยในซอยซอยสั้นๆเนี่ย
ค่ะ เนี่ย
ตอน
เด็กแว้น
ตี
สั้นๆแหละ
สั้นๆเนี่ยนะ
เหรอ
ค่ะตีหนึ่งตีหนึ่งเนี่ยหนูได้ยินแล้วเพราะว่าหนูอยู่
ตอน
ตีหนึ่งตีสองมา
ข้างบน
เขาเขาจะแว้นเมนหลักใช่ไหม
นี่
ใช่เป็นหลัก
จ้ะเขาออกกันดึก
อืมครับอืม
ๆออกดึกวันนั้นรถชนคนหนึ่งอ่ะอยู่โรงพยาบาล
ครับ อืม
ถีบจักรยานกันมั่งอะไรมั่ง
ครับผม
อย่าลืมกดติดตามคลิป ข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ